เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณกายครับคุณผู้ฟัง คุณกายเขามีอาชีพขายข้าวมันไก่นะครับ เขาเปิดร้านเล็กๆของตัวเอง ทำเองแทบทุกขั้นตอนเลยด้วย ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ ปรุงอาหาร เสิร์ฟ จนถึงการจัดการร้านทั้งหมด ซึ่งธุรกิจนี้ของคุณกายเขาก็มีลูกจ้างอยู่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคุณแมน คุณแมนเป็นเด็กขยัน แล้วก็ทำงานได้ดีมากๆด้วย คุณแมนเขาจะช่วยดูแลเรื่องการเสิร์ฟอาหาร เก็บโต๊ะ แล้วก็ล้างจานทำให้คุณกายมีเวลาจัดการเรื่องอื่นๆได้บ้าง ซึ่งไอ้ร้านข้าวมันไก่ของคุณกายนี้ครับ เขาก็เปิดมาได้ 5 ปีแล้ว ในช่วงแรกก็ลำบากไม่น้อยนะ แต่พอผ่านไปสักพักทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่ ทุกอย่างมันเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าของที่เนี่ยเขาเดินมาหาคุณกาย แล้วก็บอกข่าวที่ทำให้คุณกายเขาเครียดมาก เขาบอกว่าหากหมดสัญญาการเช่ารอบนี้เขาจะขอปรับราคาที่เพิ่มขึ้น ซึ่งไอ้ราคาใหม่เนี่ยมันก็สูงขึ้นเกือบเท่าตัวเลยครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าถึงร้านจะขายดี แต่ว่ากำไรที่ได้ในแต่ละเดือนก็พอเพียงแค่หมุนเวียนใช้จ่ายเท่านั้น ถ้าหากค่าที่เพิ่มขึ้นขนาดนั้นมันจะทำให้ต้นทุนสินค้าสูงเกินไป และร้านของเขาเองก็อาจจะอยู่ต่อไม่ได้ คุณกายเข้ามานั่งคิดนอนคิดดูครับ แล้วก็คำนวณอยู่หลายครั้ง สรุปแล้วมันมีแค่2ทางเลือกเท่านั้น 1ก็คือหาทำเลใหม่ที่ค่าเช่าถูกลง หรือไม่ก็2ปิดร้านไปก่อน และด้วยเวลาเพียงแค่2เดือนก่อนสัญญาเก่าจะหมดลง มันเป็นช่วงเวลาที่บีบคั้นมากๆ เพราะว่าการหาทำเลใหม่ที่มันเหมาะสมในแง่ของราคา แล้วก็ทำเลที่ลูกค้าจะสะดวกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย วันหนึ่งในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยมันเป็นวันหยุดของร้านข้าวมันไก่นะครับ ซึ่งคุณกายเองก็ออกไปซื้อของเข้าบ้านที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง หลังจากเลือกซื้อของเสร็จทุกอย่างแล้วเขาก็ขับรถกลับบ้านมาตามปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าระหว่างทางกลับบ้านเขาดันบังเอิญเหลือบไปเห็นป้ายติดประกาศปล่อยเช่าบ้านที่หน้าตึกแห่งหนึ่ง ตัวตึกเนี่ยมันเป็นลักษณะทาวน์เฮาส์2ชั้นขนาดเล็กนะครับ ถ้าดูจากสายตาก็คือมันเก่าไปนิดนึง ที่สำคัญเลยก็คือไออาคารแห่งนี้มันตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่ไกลจากชุมชนเท่าไหร่ ด้านหน้ามีพื้นที่เล็กๆที่น่าจะพอจอดรถได้ พอเห็นแบบนั้นคุณกายเขาก็รู้สึกสนใจขึ้นมาในทันที เขาคิดนะครับว่าตึกนี้อาจจะเหมาะกับการเป็นร้านข้าวมันไก่ร้านใหม่ของเขาก็ได้ ตัวเขาเองก็เลยเริ่มจินตนาการว่าถ้าชั้นล่างเปิดเป็นร้านอาหาร ชั้นบนเขาก็จะทำเป็นที่พัก ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันน่าจะลงตัวมากๆ ตัวเขาหยุดรถแล้วก็เดินตรงเข้าไปดูใกล้ๆ ซึ่งที่ป้ายประกาศหน้าตึกมันก็มีเบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่ออยู่ ตัวเขาเองไม่รอช้าโทรหาเบอร์นั้นทันที ไม่นานนะครับมันมีผู้ชายคนหนึ่งรับสายซึ่งเสียงของผู้ชายคนนั้นที่ปลายสายเขาฟังดูใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากๆ ผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าคุณเล็ก คุณเล็กเขาคุยกับคุณกายแล้วก็เริ่มต้นด้วยการแจ้งรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่าเช่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงื่อนไขการเช่าค่าเช่ารายเดือนรวมถึงเรื่องค่ามัดจำที่จำเป็นจะต้องจ่ายก่อนเริ่มเข้าอยู่ คุณกายที่ฟังอยู่ในตอนนั้นเขาก็ลองคำนวณคร่าวๆในหัวแล้วก็พบว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เขาพอจะรับไหวนี่นาถ้าเอาไปเทียบกับค่าเช่าร้านเก่าที่กำลังจะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวแบบนั้นเนี่ยคุณกายเขาโอเค ซึ่งคุณกายเขาก็นัดกับคุณเล็กนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะไปที่อาคารแห่งนั้นไปที่ตึกนั้นแล้วก็ขอดูสภาพของที่อยู่จริงหน่อย โดยทันทีที่ไปถึงสภาพของไอ้บ้านอาคารพาณิชย์ที่ว่านี้เนี่ยมันก็ดูดีกว่าที่คิดมากเลย มันเรียกว่าอะไรอะเป็นบ้าน2ชั้นหรือว่าอาคารพาณิชย์2ชั้นดีประมาณนั้นนั่นแหละคุณผู้ฟังคือมันมี2ชั้นโดยที่ชั้นล่างมันเป็นโถงที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นร้านอาหารได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลย ส่วนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งมันก็จะเป็นห้องนอนที่กว้างพอสมควรโดยทั้งตึกมันจะมีห้องน้ำอยู่2ห้องนะครับอยู่ที่ชั้นบนห้องนึงแล้วก็ชั้นล่างห้องนึง ทุกอย่างจากสายตามันดูสะอาดเรียบร้อยดีเหมือนกับว่าไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยมันถูกทำความสะอาดแล้วก็ถูกดูแลไว้อย่างดีไม่ได้ปิดประตูเอาไว้ทิ้งๆขว้างๆรอคนมาเช่า และที่สำคัญเลยก็คือคุณกายเขาบอกว่าบ้านมันน่าจะถูกรีโนเวทมาแล้วครั้งหนึ่งแหละเพราะว่ามันมีอุปกรณ์บางอย่างแล้วก็วัสดุในบ้านบางอย่างมันดูใหม่ผิดปกติ คุณกายเขาเดินขึ้นไปดูที่ชั้น2ครับแล้วก็วางแผนเอาไว้ว่าชั้นนี้จะเอาเป็นที่นอนเขาลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าหากย้ายร้านมาที่นี่มันจะสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายอย่างเพราะว่าร้านเก่าเนี่ยคุณกายเขาเปิดขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์ใช่ไหมในแต่ละวันตัวเขาเองจำเป็นจะต้องเดินไปกลับระหว่างบ้านกับร้านซึ่งการเดินทางมันก็จะมีเสียค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ตัวเขาเองสามารถพักอยู่ที่ชั้นบนได้เลยไม่ต้องเดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับร้านในทุกๆวัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับถึงจะอวยยังไงไอ้จุดที่มันดูไม่ดีมันก็ยังมีอยู่ คุณกายเขาบอกผมนะมันมีจุดหนึ่งที่เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นั่นก็คือห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งครับคุณผู้ฟังมันเป็นห้องน้ำที่อยู่ใต้บันได ในตอนที่คุณกายเขาเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำมันก็มีกลิ่นเหม็นของท่อระบายน้ำลอยขึ้นมาอย่างแรง กลิ่นเหม็นเนี่ยมันเหม็นอับจนทำให้รู้สึกเวียนหัวเลยห้องน้ำใต้บันไดห้องนั้นมันก็ดูอับแล้วก็ดูทึบแม้ว่าจะเปิดแสงสว่างกลางห้องแล้วก็ตาม ซึ่งหลังจากคุณกายเขาเคลียร์ค่าใช้จ่ายค่ามัดจำแล้วก็ทำสัญญาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วตัวเขาเองก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับโดยในวันนั้นเนี่ยมันก็มีคุณแมนที่เป็นลูกน้องคุณกายมาช่วยด้วยนะ ในคืนแรกหลังย้ายเข้าด้วยความที่กว่าจะย้ายของเสร็จมันก็ดึกพอสมควรแล้วตัวเขาก็เลยเลี้ยงมื้อดึกให้ลูกน้องซึ่งแน่นอนครับการเลี้ยงแบบนั้นมันก็ต้องมีเก๊กฮวยมีฟองด้วยนั่งดื่มกันอยู่2คนลูกพี่ลูกน้องนั่นแหละแล้วคุณแมนเองก็ค่อนข้างจะเมามากนะ คุณกายเขาก็เลยให้คุณแมนนอนที่ร้านแล้วก็ค่อยกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ ไม่อยากให้ลูกน้องตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์กลับทั้งๆที่เมาๆแบบนั้นครับ ในวันนั้นคุณแมนเขานอนที่ชั้นหนึ่งส่วนคุณกายเองก็ขึ้นไปนอนบนห้องนอนบนชั้นสอง หลังจากที่ตัวเขาเองทำอะไรเรียบร้อยเสร็จเขาก็ล้มตัวนอนทันที ในช่วงที่มันกำลังเคลิ้มๆอยู่ คุณกายเขาได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ทันทีที่ได้ยิน ตัวเขาก็ลุกขึ้นจากเตียง แล้วก็เดินไปดูที่หน้าประตู ปรากฏว่าที่หลังประตูเนี่ยมันคือคุณแมน คุณกายถามเข้าไปในทันทีนะครับว่าขึ้นมาทำไม แต่คุณแมนเขาดันมองหน้าคุณกายแล้วก็พูดขึ้นมา ใครให้มานอน ประโยคนั้นจากปากคุณแมนทำคุณกายงงไปหมดเลย ตัวเขาพยายามถามว่าหมายถึงอะไรวะ แต่คุณแมนก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะ เขาหันหลังแล้วก็เดินกลับลงไปที่ชั้นล่าง ด้วยความสงสัยของคุณกายเนี่ยแหละ ตัวเขาก็เลยเดินตามลูกน้องลงไปดู ปรากฏว่าคุณแมนเขาเดินกลับไปที่นอน แล้วก็ล้มตัวนอนเฉยเลย เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มาก่อน ในตอนนั้นคุณกายเขาก็เลยคิดว่าสงสัยไอ้แมนมันจะเมาแล้วมั้ง เมาแล้วก็นอนละเมอ ซึ่งพอคิดได้แบบนั้นเขาก็เลยเดินกลับไปที่ห้อง แล้วก็ล้มตัวนอนแบบไม่ได้ใส่ใจอะไร ในตอนเช้าครับ ก่อนที่คุณแมนเขาจะกลับบ้าน คุณกายเองก็แซวลูกน้องตัวเองนะ ว่าเมื่อคืนมึงรู้ตัวหรือเปล่า มึงเมาแล้วมึงละเมอน่ะ แต่คุณแมนเองเขาก็ทำหน้างงๆนะครับ เพราะว่าเขาแปลกใจ คุณแมนเขาบอกว่าปกติเขาเป็นคนที่นอนไม่เคยละเมอเลยนะ ตั้งแต่จำความได้เขาไม่เคยนอนกรนแล้วก็ไม่เคยนอนละเมอมาก่อน หลังจากวันนั้นครับ พอทั้งสองคนเขาเคลียร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว วันที่เปิดร้านวันแรกมันก็มาถึง ทุกอย่างเนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไปนะคุณผู้ฟัง ลูกค้าขาจรมาอุดหนุนบ้างเป็นพักๆ แต่ก็ยังไม่ได้มากเท่าไหร่ ไม่เท่าสาขาเก่าที่เคยเปิดครับ ในช่วงนั้นคุณกายเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับห้องน้ำใต้บันไดเพิ่มขึ้น ตัวเขารู้สึกว่ามันเป็นจุดเดียวในบ้านที่ตัวเขาไม่อยากจะใช้เท่าไหร่ ซึ่งอย่างหนึ่งที่มันแปลกคืออะไรรู้ไหม คือไฟในห้องน้ำใต้บันไดเนี่ยมันชอบติดๆดับๆ ทั้งๆที่คุณกายเองก็เพิ่งจะเปลี่ยนหลอดไฟหลอดใหม่ แล้วตัวเขาเองก็ลองเช็คสายไฟตามจุดต่างๆ โดยที่ทุกอย่างมันก็ปกติดี และมันก็มีบางครั้งนะครับที่ตัวเขามักจะได้ยินของในห้องน้ำตก มันเป็นเสียงพวกขวดสบู่หล่นพื้น หรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่อยู่ในห้องน้ำใต้บันไดเนี่ยแหละตกเฉยเลย ทั้งๆที่ในห้องน้ำมันไม่มีคนอยู่ และหน้าห้องน้ำก็ไม่ได้ถูกเปิดประตูทิ้งเอาไว้ด้วย ถ้าจะบอกว่าลมพัดผ่านมันก็เป็นไปไม่ได้อีก และที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่คุณกายนะครับ ลูกค้าที่มากินข้าวมันไก่ที่ร้านก็เคยเจอเหมือนกัน ที่ห้องน้ำชั้นล่างของร้านข้าวมันไก่เนี่ย คุณกายเขาจะเปิดเอาไว้ให้ลูกค้าที่มากินข้าวมันไก่ใช้ด้วย มันมีวันหนึ่งคุณผู้ฟัง คุณกายเขาสังเกตเห็นว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้องน้ำ ท่าทางเหมือนกับว่าเขากำลังรออะไรสักอย่าง คุณกายที่เห็นลูกค้าคนนั้นยืนอยู่นานพอสมควร ตัวเขาก็เลยเดินเข้าไปถามด้วยความสงสัย ก่อนที่ลูกค้าเขาจะบอกว่าเขารอให้คนใช้ห้องน้ำก่อนหน้าออกมา และเขาก็ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำนานแล้วด้วย ผู้หญิงในห้องน้ำไม่ยอมออกมาสักที คุณกายที่ได้ยินลูกค้าพูดแบบนั้นเขาก็เลยมองเข้าไปในห้องน้ำ ปรากฏว่าไฟในห้องน้ำถูกเปิดอยู่อย่างชัดเจน เขาตัดสินใจเคาะประตูเรียก แต่ไม่ว่าจะเคาะดังแค่ไหนหรือว่านานเท่าไหร่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับออกมาจากในห้องน้ำเลย จนท้ายที่สุดเขาลองจับลูกบิดประตู แล้วก็บิดลูกบิดประตูออก ปรากฏว่าห้องน้ำมันไม่ได้ล็อกครับคุณผู้ฟัง และด้านในเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรด้วย ซึ่งลูกค้าที่รอคิวอยู่หน้าห้องน้ำเขาก็ทำหน้างงมากที่เห็นแบบนั้น เขาหันหน้ามองมาทางคุณกายแล้วก็พูดแบบหน้าตาตกใจนะ ว่าเขาเห็นจริงๆนะ ก่อนหน้าที่เขาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันมีผู้หญิงคนนึงเดินเข้าไปในห้องน้ำ ตัวเขาเองก็เลยจำเป็นจะต้องยืนรออยู่หน้าห้องน้ำไง ซึ่งไอ้จากเรื่องราวนี้ที่ลูกค้าคนนั้นเขาหาคำตอบไม่ได้ พอเห็นแบบนั้นเขาก็เลยอึ้งเหรอมั้งครับ จากที่เขารอเข้าห้องน้ำอยู่เขาก็เลยไม่เข้าเลย จ่ายตังค่าข้าวมันไก่แล้วก็รีบเดินออกจากร้านไป ในช่วงวันหยุดวันหนึ่ง คุณกายเขากวาดห้องนอนตามปกติ ในตอนที่ล้วงไม้กวาดไปใต้เตียงเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าไม้กวาดไปโดนอะไรบางอย่าง เขาก็เลยเขี่ยออกมาดู ปรากฏว่ามันคือขวดนมเด็ก มันเป็นขวดนมที่ใหม่มากนะครับ เหมือนกับว่าเพิ่งซื้อยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนด้วย ไอตอนที่เห็นเนี่ยตัวเขาเองก็งงนะ เพราะว่าวันแรกที่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เขาทำความสะอาดอย่างดีแล้ว แต่ก็ไม่ได้เจอไอ้ขวดนมนี้เลย ซึ่งพอเห็นแบบนั้นคุณกายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นขวดนมของใคร และตัวเขาเองก็ไม่ได้ใช้ด้วย เขาก็เลยเอาขวดนมที่ว่านี้เนี่ยแหละใส่ถุงถังขยะเพื่อจะนำไปทิ้ง และในตอนนั้นเองตัวเขาก็ได้ยินเสียงประตูม้วนของร้านมันดังขึ้น พอได้ยินเสียงดังเขาก็เลยเดินลงบ้านไปดู และตอนที่เดินผ่านห้องน้ำนั่นแหละ เท้าของเขาดันไปเหยียบน้ำที่เลอะพื้นอยู่ พอก้มลงไปมองปรากฏว่ามันไม่ใช่น้ำหกธรรมดา มันเป็นรอยเท้าของคนที่เลอะน้ำแล้วก็เดินย่ำออกมาบนพื้น ไอ้รอยเท้านั้นเนี่ยมันแสดงได้ว่ามันเพิ่งจะมีคนเดินออกมาจากห้องน้ำนะครับคุณผู้ฟัง แต่ที่น่าขนลุกคืออะไรรู้ไหม คือวันนั้นมันเป็นวันหยุด คุณกายเขาอยู่ร้านคนเดียว แล้ววันนั้นทั้งวันเขาก็ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งเลยด้วย คุณกายเขาพยายามหาคำตอบกับเรื่องนี้ แต่ไม่ว่าจะนั่งคิดนอนคิดยังไงก็คิดไม่ออกจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนคุณแมนเองที่เป็นเด็กในร้านก็เจอเหมือนกันนะ เขาบอกนะครับว่าวันนั้นมันเป็นวันเสาร์ประมาณ 2 ทุ่ม คุณกายและคุณแมนกำลังไล่เก็บร้านเพื่อเตรียมปิดร้านกันอยู่ คุณแมนเนี่ยเขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำ คุณกายเองก็เลยทำงานของตัวเองที่หน้าร้านไปเรื่อยๆ แต่แล้วจู่ๆคุณแมนก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยท่าทางตกใจสุดขีด พอเห็นน้องมันตกใจใช่ไหม คุณกายก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหา คุณแมนเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่เขากำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำเขาก็ส่งสายตามองไปเรื่อยนั่นแหละมองไปมองมาตามผนังห้องน้ำที่มันเป็นช่องระบายอากาศซึ่งไอ้ช่องนั้นเนี่ยมันจะถูกปิดทับด้วยปูนนะครับแต่ในวันนั้นมันกลับมีแสงบางอย่างลอดผ่านไปที่ผนังคุณแมนเขามองไปมองมาและสายตาของเขาก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่มันดูแปลก พอเห็นปุ๊บเขาก็เลยเพ่งมองดูใกล้ๆปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เห็น มันคือสายตาคน มันเป็นสายตาคนที่จ้องมองมาจากช่องระบายอากาศแล้วก็จ้องมาประสานตากับคุณแมนพอเห็นแบบนั้นเท่านั้นแหละครับเขาก็เลยตกใจรีบลุกขึ้นมาจากชักโครกแล้วก็รีบเปิดประตูห้องน้ำวิ่งออกมาหาคุณกายเนี่ยแหละ จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งมันเป็นวันที่ทำให้คุณกายรู้สึกกลัวแบบสุดขีด วันนั้นมันมีถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับตัวเขาก็เลยนอนดูอยู่คนเดียวที่ห้องบนชั้น2แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกุกกักดังขึ้นมาจากชั้นล่างในใจตอนแรกเขาก็คิดนะครับว่ามันเป็นขโมยหรือเปล่าวะ เขาเปิดกล้องวงจรปิดในมือถือดูแต่ก็เห็นว่ามันไม่เห็นมีใครเลยคุณกายเขาเลยตัดสินใจเดินลงบ้านไปดูปรากฏว่าไอ้เสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันดังมาจากห้องน้ำชั้นหนึ่งห้องน้ำใต้บันไดเหมือนชื่อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยแหละ คุณกายเขาเดินเข้าไปใกล้แล้วก็ได้ยินเสียงมันคล้ายกับอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าในห้องน้ำมันมีอะไรสักอย่างกำลังขยับอยู่ด้านใน และสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มได้ยินเสียงของประตูห้องน้ำค่อยๆเขย่า เหมือนกับว่าคนที่อยู่ด้านในเนี่ยเขากำลังพยายามจะเปิดประตูออกมา ในตอนนั้นเขาตกใจจนตัวแข็งไปหมดภาวนาในใจครับว่าขออย่าให้ประตูมันเปิดออกมาเลย เพราะว่าเหมือนสิ่งสิ่งนั้นมันจะรู้ว่าคุณกายกำลังคิดอะไรอยู่ เพราะว่าทันทีที่ความคิดนั้นจบลงประตูห้องน้ำมันก็ค่อยๆแง้มออกอย่างช้าๆ ซึ่งไอ้สิ่งที่อยู่ในห้องน้ำก็คือมันเป็นร่างดำๆของคนคนหนึ่งที่ช่วงท้องบวมป่องออกมาคล้ายกับผู้หญิงที่กำลังท้องร่างนั้นเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องน้ำพร้อมกับส่งเสียงร้องดังสะอึกสะอื้น ร้องเหมือนคนร้องไห้ที่ร้องจนไม่มีเสียงแล้วร้องจนแทบหายใจไม่ทันเลย โดยที่ไม่นานนักร่างร่างนั้นก็ค่อยๆหันมาทางคุณกายก่อนที่เขาจะเดินออกมาจากห้องน้ำและมุ่งตรงมาหาคุณกายที่กำลังยืนงงอยู่ คุณกายในตอนนั้นเขาตกใจแล้วก็ขาอ่อนแรงไปหมดเขาหลับตาแน่นๆภาวนาให้ภาพภาพนั้นหายไป แต่ภาพภาพนั้นมันก็ดันติดตา เขาลบภาพนั้นออกจากสายตาไม่ได้เลย จนกระทั่งมือของเขาเริ่มสั่นก่อนที่เขาจะพยายามประคองตัวเองเดินขึ้นบันไดชั้น2ไป คุณกายเขาเดินกลับไปที่ห้องตัวเองก่อนที่จะล็อกประตูแล้วก็นอนคุมโปงสวดมนต์อยู่แบบนั้นจนเช้า ในเช้าวันรุ่งขึ้นคุณกายเขาไม่ได้เปิดร้านนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเพลียแล้วก็ไม่ไหวจริงๆในใจเขาก็อยากรู้นะว่าไอ้เรื่องเมื่อคืนที่เขาเจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ตอนที่ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็เลยค่อยๆเดินย่องลงมาจากบ้านตัวเองแล้วก็เดินไปที่ร้านขายของชำที่อยู่ใกล้ๆกันเจ้าของร้านแกชื่อว่าป้าแหม่มนะครับ แน่นอนคุณผู้ฟังถ้าอยากจะรู้อะไรเนี่ยเราถามป้าข้างบ้านน่าจะรู้เรื่องราวกว่า 90% ได้เลยนะ ซึ่งเรื่องราวนี้ของคุณกายก็เช่นเดียวกันตั้งแต่เปิดร้านที่นี่ครับคุณกายก็เจอป้าแหม่มหลายครั้งและป้าแหม่มเองแกก็เป็นลูกค้าประจำของร้านข้าวมันไก่คุณกายด้วย ไอตอนที่เดินไปที่ร้านป้าแกคุณกายแกก็ทำเนียนนั่นแหละซื้อของตามปกติ ก่อนที่คุณกายจะถามป้าแกไปว่าป้า ป้ารู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับบ้านเช่าหลังนี้หรือเปล่า พูดแค่นี้แหละครับป้าแกเล่ายาวเลยป้าแกถามคุณกายกลับมาก่อนนะว่าเจออะไรเป็นอะไรหรือเปล่า ก่อนที่ป้าแกจะบอกว่าบ้านหลังนี้แต่ก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยอาศัยอยู่กับแฟน ขอไม่เอ่ยชื่อเธอแล้วกันนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ฟัง แล้วพล็อตการขายของเนี่ยก็เหมือนคุณกายเปียบเลย คือชั้นล่างของบ้านแกเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวส่วนชั้นบนก็ทำเป็นที่อยู่อาศัย ชีวิตคู่ของผัวเมียคู่นี้เขาดูเรียบง่ายนะ ซึ่งคนผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็นคนหลักในการคอยดูแลร้านทุกอย่าง ส่วนแฟนของเขาจะอยู่ที่ร้านแค่วันธรรมดาเท่านั้นเพราะว่าในวันเสาร์อาทิตย์เขาจะไปทำงานพิเศษที่อื่น และมันก็พอดีกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะปิดในวันเสาร์อาทิตย์พอดี ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคือคนผู้หญิงเขาท้องอยู่แล้วก็ท้องได้ราวๆ 6-7 เดือนแล้วด้วย ป้าแหม่มแกบอกนะว่าคนผู้หญิงเนี่ยแกเป็นคนน่ารักมากด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นเขามาซื้อของที่ร้านป้าแหม่มบ่อยๆ ทั้งคู่ก็เลยสนิทกันจนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นเขาเปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอให้ป้าแหม่มฟัง โดยที่ก่อนหน้านั้นทุกอย่างปกติดีนะจนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นเขาท้องแก่จนใกล้คลอดในช่วงหนึ่งเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าแฟนตัวเองเปลี่ยนไป แฟนของเธอดูห่างเหินแล้วก็เหมือนมีบางอย่างกำลังปิดบังเธออยู่ และจนท้ายที่สุดความจริงมันก็ถูกเปิดเผยว่าแฟนของผู้หญิงคนนั้นที่เป็นผู้ชายแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนี่ยเขามีครอบครัวอยู่แล้ว ในทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่เขาบอกว่าเขาไปทำงานพิเศษแท้จริงแล้วผู้ชายคนนั้นเขากลับไปอยู่กับครอบครัวอีกบ้านหนึ่งและเขาก็ปล่อยให้ฝ่ายหญิงที่ท้องแก่ใกล้คลอดอยู่บ้านคนเดียว และที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับพอคนผู้ชายโดนจับได้เขาก็ยอมรับว่าตอนนี้ภรรยาของเขาอีกบ้านหนึ่งก็ท้องเหมือนกันแล้วก็ท้องแก่ใกล้คลอดเหมือนกันเลยด้วย มันเหมือนกับว่าทั้งเมียหลวงเมียน้อยท้องในเวลาไล่เลี่ยกัน และจนท้ายที่สุดของที่สุดผู้ชายคนนี้เขาก็เลือกครอบครัวของเมียหลวง ฝ่ายครอบครัวเมียน้อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยตกกระป๋องไป ในตอนนั้นผู้หญิงเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาร้องไห้ทุกวันเลยนะครับป้าแหม่มบอก เธอไม่มีแรงทำอะไร เธอร้องไห้แล้วก็หน้าตาโทรมออกมาซื้อของที่ร้านป้าแหม่มโดยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอก็ไม่เปิดตั้งแต่วันนั้นที่เธอรู้เรื่องสามีตัวเอง และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือเธอเองเป็นคนกรุงเทพครับแล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนต่างจังหวัดก็ไม่มีบ้านให้กลับ อยู่กรุงเทพก็ยิ่งไม่มีญาติพี่น้องอีกครอบครัวเดียวของเธอก็คือสามีคนนี้เนี่ยแหละ สามีที่หลอกเธอจนกระทั่งเธอท้องแก่ใกล้คลอดแบบนี้ หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปน่าจะเกือบ2อาทิตย์ได้มั้งครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้เปิดขึ้นมาอีกเลยนะ จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งป้าแหม่มแกก็เปิดประตูขึ้นมาเปิดร้านปกตินั่นแหละแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนั้นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่ท้องแก่เนี่ยมายืนอยู่หน้าร้านพอเห็นปุ๊บป้าแหม่มแกก็เดินเข้าไปทักทายด้วยความที่วันนั้นเห็นสีหน้าของเธอสดใสขึ้นกว่าเดิมและท้องของเธอที่โตก็ยุบลงแล้วป้าแกก็เลยถามไปว่าคลอดแล้วเหรอหนูคลอดตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเขาจะยิ้มขึ้นแล้วก็ตอบป้าแกกลับมาว่าคลอดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยลูกอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งพอป้าแกเห็นแบบนั้นป้าแกก็ดีใจใหญ่ป้าแกบอกว่าเดี๋ยวเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวป้าจะไปเยี่ยมหลานหน่อยคือจะขอดูลูกของเธอที่เพิ่งคลอดนั่นแหละครับเพราะว่าป้าแกค่อนข้างจะชอบเด็ก แต่แล้วในช่วงสายของวันนั้น หลังจากที่ป้าแกเปิดร้านเรียบร้อยและยังไม่ทันจะได้เข้าไปเยี่ยมเลยจู่ๆรถมูลนิธิก็มาเต็มหน้าบ้านเธอไปหมด ซึ่งมันก็คงไม่ต้องเดา ภาพที่ป้าแกเห็นก็คือร่างของผู้หญิงคนนั้นถูกคลุมผ้าขาวแล้วก็ขนย้ายออกมาจากบ้านหลังจากที่ป้าแกไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าข้างบ้านเขาโทรแจ้งว่าตอนที่เขาเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยเขาได้กลิ่นแปลกๆโชยออกมาจากในบ้านพอเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าผู้หญิงท้องแก่คนนั้นเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำชั้นหนึ่ง และจากสภาพของร่างเธอเธอก็เสียชีวิตมาเป็นสัปดาห์แล้วด้วย ซึ่งหลังจากเรื่องราวทุกอย่างมันถูกเคลียร์หมดแล้วไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยมันก็ถูกปิดเงียบไปหลายเดือนเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครได้กลิ่นไม่มีใครได้ยินอะไรดังออกมาจากในนั้นอีกจนกระทั่งบ้านหลังนี้มันถูกเปิดให้เช่าอีกครั้งหนึ่ง และคุณกายก็เป็นผู้โชคดีที่มาเช่าเนี่ยแหละ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกายตกใจที่สุดเลยก็คือ คุณกายเขามารู้ภายหลังว่าแฟนของผู้หญิงคนนั้นที่เสียชีวิตในห้องน้ำน่ะมันก็คือคุณเล็ก คุณเล็กคนที่เปิดบ้านหลังนี้ให้คุณกายเช่าเนี่ยแหละ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณกายนะครับคุณผู้ฟังในตอนแรกที่เขาเจอผีเนี่ยเขายอมรับกับผมนะว่าเขากลัวแล้วก็รู้สึกโมโหสามีเธอด้วยที่ทำกับเธอแบบนั้น และตัวคุณกายเองเขาก็มีหลายจุดที่เขางงที่งงหนักสุดๆเลยก็คือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะทำไมเธอคนนั้นถึงมาเลือกหลอกคุณกาย แต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับ หลังจากนั้นคุณกายเองก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้มากนอกจากทำบุญให้กับเธอ แล้วก็ปิดตายห้องน้ำชั้นหนึ่งไปเลย คือไม่ให้ใครใช้งานแล้วครับ รอให้เรื่องมันค่อยๆเงียบลง ซึ่งในช่วงแรกมันก็ยังพอได้ยินอยู่นะคุณผู้ฟัง แล้วก็ยังเห็นอะไรวับๆแวมๆอยู่ที่ชั้นหนึ่งอยู่บ้าง แต่พออยู่นานเข้านานเข้า ตัวคุณกายเองเขาก็เริ่มทำใจได้ ครั้นจะให้ย้ายของออกจากบ้านหลังนั้นก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเงินในการเปิดร้านใหม่มันก็มีค่อนข้างจำกัด และที่หนักที่สุดเลยก็คือถ้าเกิดย้ายร้านบ่อยๆแบบนี้ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าขาประจำแล้วก็ลูกค้าขาจรที่รู้ตำแหน่งของร้านแล้วเขาก็จะทำใจไม่ได้อีก ถ้าเกิดย้ายบ่อยๆ ลูกค้าเขาก็จะหายนั่นแหละ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟัง ลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือน เพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอน คุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืน โดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียว หลับสบายไม่ปวดหู ไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืน เรื่องราวนี้ของคุณกายครับคุณผู้ฟัง ในตอนที่ผมอ่านตอนแรกผมก็ค่อนข้างที่จะงงแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่พอมารู้บทสรุปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นน่าสงสารแทนนะ น่าสลดสังเวชมากๆเลย แล้วมันก็บังเอิญนะ ตัวเธอดันไปท้องพร้อมกับเมียหลวงอีก แล้วตัวเธอก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าเธอเป็นเมียน้อย คนที่โหดร้ายที่สุดในเรื่องราวนี้ก็น่าจะเป็นสามีเธอนั่นแหละ ไม่รู้ใจยักษ์ใจมารมาจากไหนนะครับ ทำแบบนั้นได้ลงคอ ลูกตัวเองถึงแม้จะเป็นลูกจากภรรยาน้อยก็เถอะ จะเรียกภรรยาน้อยก็ไม่ถูกนะ เพราะว่าผู้หญิงเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นมือที่2เป็นมือที่3เนี่ย น่าหยิกจริงๆเลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณกาย ตัวคุณเองคิดว่าณปัจจุบันนี้ดวงวิญญาณของเธอยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ถ้าถามผมผมคิดว่ายังอยู่นั่นแหละครับ เพียงแค่คุณกายเขาเลือกที่จะไม่สนใจเท่านั้น แต่คุณกายเขาบอกผมนะว่าเขาทำบุญให้เธอประจำเลย ทำบุญให้ทั้งเธอแล้วก็ลูกในท้องเธอด้วย จนท้ายที่สุดพักหลังๆมานี้ก็ไม่ได้ยินเรื่องราวของเธอแล้วล่ะครับ ไม่มีทั้งเสียง ไม่มีทั้งภาพให้เห็น เหมือนกับว่าเธอน่าจะรู้ตัวแหละว่าคุณกายทำบุญให้แล้ว เธอก็ไม่ควรที่จะไปกวนอะไรทำนองนั้น คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ